แจ้งข่าวดี 2 กลุ่มรับเงินวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เงินเข้าบัญชีงวดสุดท้าย ใครยังไม่ได้รีบเช็คด่วนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟังแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ส่งต่อข้อมูลดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องของเราด้วยนะคะในคลิปนี้นะคะก็มาแจ้งข้อมูลข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยสำหรับวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะก็มีการโอนเงินนะคะให้กับ 2 กลุ่มนี้ค่ะแล้วก็มี 1 กลุ่มด้วยนะคะที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเป็นงวดสุดท้ายแล้วค่ะโดยกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินต้องรีบดำเนินการแก้ไขโดยด่วนนะคะ กลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มของคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 สำหรับเงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคมนะคะเงินจะเข้าวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ 800 บาท ใครที่เป็นผู้ประกันตนนะคะมีลูกนะคะอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปีนะคะตอนนี้ลูกอายุยังไม่เกิน 6 ปียังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือส่วนนี้นะคะยังลงทะเบียนกันได้นะคะก่อนที่ลูกของเราจะอายุเกินเกณฑ์นะคะได้รับเดือนละ 800 บาทตลอดระยะเวลานะคะจนกว่าลูกของเรานะคะจะอายุครบ 6 ปีค่ะจะใช้สิทธิ์คุณพ่อหรือสิทธิ์คุณแม่ก็ได้นะคะที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเอกสารที่ต้องใช้นะคะที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านได้เลยนะคะและนอกจากนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเรานะคะรายได้เฉลี่ยครัวเรือนนะคะไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนก็ยังสามารถลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากทางพม.ได้อีกด้วยนะคะการลงทะเบียนการติดต่อนะคะก็ให้ไปติดต่อที่อบต.หรือสำนักงานเขตใกล้บ้านได้เลยนะคะในส่วนนี้เนี่ยจะได้คนละ600 บาทต่อเดือนค่ะเมื่อรวมกับเงินประกันสังคมแล้วนะคะลูกๆของเราจะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะสูงถึง 1,400 บาทต่อเดือนนะคะเป็นระยะเวลา 6 ปีเลยทีเดียวนะคะใครยังไม่ได้ลงทะเบียนบ้างนะคะมาบอกกันหน่อยนะคะส่วนใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วเป็นอย่างไรได้รับเงินตรงเวลาหรือไม่นะคะมาแชร์มาบอกกันได้นะคะใครมีคนรู้จักที่มีลูกเล็กนะคะและก็อยู่ในเงื่อนไขนะคะฝากแชร์ไปบอกต่อๆกันด้วยนะคะและอีกกลุ่มหนึ่งค่ะรับเงินวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เหมือนกันแต่ว่าจะได้รับเงินเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับชาวนานะคะเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้เปิดเผยว่าคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้พิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 นะคะโดยสัปดาห์นี้นะคะเป็นการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดสุดท้ายแล้วนะคะงวดที่ 33 สำหรับเกษตรกรที่แจ้งวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 20 พฤษภาคมถึง 31 กรกฎาคมปี 2566 ค่ะมีข้าวเพียงชนิดเดียวเท่านั้นนะคะที่ได้รับการชดเชยนะคะนั่นก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยตันละ328บาท72สตางค์นะคะดังนั้นเกษตรกรจะได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 5,259 บาท52 สตางค์นะคะทั้งนี้นะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงภายใน3วันทำการหรือภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะโดยจะมีเกษตรกรที่ได้รับการชดเชยในงวดสุดท้ายนี้ 2,221 ครัวเรือนค่ะการจ่ายเงินชดเชยตั้งแต่งวดที่ 1 ถึง 32 ที่ผ่านมานะคะมีเกษตรกรได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้แล้วกว่า 2.636 ล้านครัวเรือน วงเงิน 7,867 ล้านบาทนะคะคิดเป็น 42.9% จากวงเงินประกันรายได้ที่ได้รับการอนุมัติมานะคะ หากรวมเงินที่จะจ่ายชดเชยในงวดสุดท้ายนี้แล้วนะคะจะเหลือเงินคืนรัฐบาลกว่า 10,000 ล้านบาทนะคะถือว่าการประกันรายได้ข้าวปีที่ 4 นี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ใช้งบเพียงเล็กน้อยนะคะช่วยให้ประหยัดงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินโครงการได้มากเลยใครเป็นเกษตรกรที่กำลังจะได้รับเงินชดเชยในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้บ้างนะคะมาคอมเมนต์บอกกันได้ส่วนใครที่มีสิทธิ์นะคะแต่ยังไม่ได้รับเงินติดต่อธนาคารธกส.ด่วนนะคะโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะปี 65/66 ก็สิ้นสุดลงที่งวดที่ 33 นี้แล้วนะคะอยากให้มีโครงการต่อเป็นปีที่ 5 หรือไม่นะคะบอกกันไว้ได้ติดตามกันไว้เลยนะคะเกดมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากเพจของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ